สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะครับ วันนี้ขวัญชัยก็มีรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ อยากจะมาแนะนำนะครับให้กับทางผู้ประกอบการหรือว่าคนที่สนใจรถบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยเป็นรถรุ่นไหนนะครับ หัวรถเป็นแบบไหน เครื่องแบบไหน เกียร์แบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวถังเนี่ยจะเหมาะกับลักษณะงานแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่หัวรถกันก่อนกันแล้วกันนะครับ หัวรถคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว ISUZU Forward นะครับ FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ FRR สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของรถ หก ล้อขนาดกลางนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับ สี่ สูบแถวเรียงนะครับ ระบบ Common Rail Direct Injection นะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นเกียร์ตัวเดียวกันกับรถ สิบ ล้อเพลาเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ย สำหรับคันนี้นะครับจะมีช่วงความยาวในการต่อตัวถังนะครับ เพื่อที่จะใช้งานเนี่ยอยู่ที่ ห้าเมตรหก โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวไปดูที่สเปคของยางก่อนนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับ กระทะล้อเนี่ยจะเป็นกระทะขนาด สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยาง เก้าจุดห้า นั่นเองนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ถังน้ำมันนะครับขนาด หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบเบรกเดี๋ยวขวัญชัยพาวนไปดูฝั่งโน้นนะครับ สำหรับระบบเบรกของเขานะครับ เป็นเบรกแบบจิฟฟี่นะครับ หรือเรียกกันติดปากในภาษาบ้านเราก็คือระบบเบรกแบบลมดันน้ำมันนั่นเองนะครับ ลมดันน้ำมันเนี่ยมีข้อดีนะครับ มีข้อดีมากเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ การแยกวงจรนะครับ เป็นการแยกวงจรอิสระหน้าหลังนะครับ หากถามว่าการแยกวงจรอิสระหน้าหลังเนี่ยดีอย่างไรนะครับ กรณีที่สมมุติว่าล้อหนา <laughs> ล้อหนา สมมติว่าล้อหน้าเรามีปัญหาใช่ไหมครับ ถ้าล้อหน้าเรามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ล้อหลังในการเบรกได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นข้อดีของอ่ามีระบบเบรกแบบแยกอิสระหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกกระบะกันต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับเจ้าตัวลูกกระบะตัวนี้นะครับ อย่างที่ขวัญชัยได้พูดไปนะว่ามีความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรหก โดยประมาณนะครับ ความสูงของเขานะครับจะอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ โดยประมาณนะครับ กระบะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากระบะเหล็กนะครับ กระบะเหล็กพื้นเหล็กคอกเหล็กลูกรั้วเหล็กกล่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมาะกับหน้างานต้องบอกว่าโอ้โหหน้างานแบบหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกสินค้าทั่วไปนะครับ ตามบ้านหรือแม้แต่จะเอาไปบรรทุกสินค้ากรณีที่ รถวิ่งล่องก็ทำได้เช่นกันนะครับ บรรทุกข้าวบรรทุกอ้อยก็พอไหวนะครับ แต่เนื่องจากว่าความยาวของกระบะเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเมตรหกเนี่ยอาจจะต้อง ต้องควบคุมปริมาณในการเขาเรียกอะไรล่ะควบคุมปริมาณในการบรรทุกนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าในกรณีที่เราใส่เต็มกล่องเนี่ยครับ อาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับมันจะมีผลกรณีที่ใส่เต็มกล่องเนี่ยน้ำหนักของรถของเราเนี่ยจะสูงมากนั่นเองนะครับเนาะคันนี้เนี่ยเห็นใช่ไหมครับว่าติดสติกเกอร์ที่เป็นรถทดสอบใช่ไหมครับสติกเกอร์รถทดสอบเนี่ยขวัญชัยลืมบอกไปเนาะว่ารถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยเนี่ยเรานะครับอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับ ISUZU คิงยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ โคราชและบุรีรัมย์นะครับก็มีสาขาอยู่ทั้งหมดแปดสาขานะครับสำหรับที่เห็นสติกเกอร์ว่าเป็นรถทดสอบเนี่ยรถคันนี้นะครับก็ ทาง ISUZU คิงยนต์นะครับ สั่งมาเพื่อที่จะเป็นรถทดสอบให้กับทางลูกค้านะครับถ้าในกรณีที่ลูกค้าสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงแล้วแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันความยาวของตัวถังเนี่ยมันพอสำหรับการบรรทุกหรือเปล่าหรือแม้แต่อยากรู้ว่าสมรรถนะของรถเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรทน้ำมันนะครับกำลังในการขับขี่นะครับภายนอกภายในเป็นอย่างไรนะครับอยากนำรถเนี่ยไปทดสอบในการวิ่งหน้างานจริงนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับใกล้ศูนย์ ISUZU คิงยนต์ที่ไหนสามารถที่จะขึ้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะทดสอบง่ายๆโทรหารถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ISUZU FRR สองร้อยสิบ นะครับช่วงความยาวห้าเมตรหกนะครับต่อเป็นกระบะบรรทุกนะครับก็ถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะแล้วไม่รู้ว่าจะไปติดต่อที่ไหนนะครับการขึ้นโชว์รูมไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเซลล์ลักษณะไหนจะคุยกันถูกคอหรือเปล่านะก็สามารถที่จะติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับวันนี้ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ